น้องอ้น เฮ็ดอีหยัง สบายดีเนี่ย สบายดีสบายดีกล่องอันนี้ สบายดีกล่องอันนี้ โอ้ โหน้องอ้นไข่พี่น้องเอ้ย แต่อีตน
ใครก็กินแกงงู
ไข่พี่น้อง คิงฮ้อนอยู่นี่ ผู้ฮ้อนแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยแต่อีตน ฟ้าคิงฮ้อนบูบูพี่น้องเอ้ย กินหมักหมูกินได้อยู่บ่เดะบ่เป็นหยังติเนาะพี่น้อง หมักหมูซื่อๆมันก็บ่ได้หวานแรงเกินไปหั้นนะ น้องอ้นก็บ่แม่นสิว่ากินได้กิน เลียกินน้ำมันนี่ ดูดกิน แต่อีตนพี่น้องเอ้ยไข่ผู้คิงฮ้อนแรง อ่ะดีนะดีนะดีกล้องอ้ายนะสบายดี
เปิด
สบายดีเด้อเด้อ จะมาหน้าบ่พี่น้องน้องอ้นมาหน้าเป็นมื้อที่สามแล้วเนาะพี่น้องตั้งแต่ดำนามื้อแรกพู้นมา ตลอดเพราะว่าอยู่กับน้องอัน แม่หั้นสิมามื้ออื่นพี่น้องวันจันทร์พู้นแหละเนาะเพราะว่าน้องอ้น บ่มีไผเอาแหละพี่น้องก็ได้มากับน้องอันเนาะน้องนิวสบายดีป่าลุงนี่ล่ะ
สวัสดีป่าลูก
หมักหมูเนาะ นิดหน่อยเอามาผ่าพี่น้อง น้องน้อยมาดำนาซอยเนาะไปติดตามรับชมในช่อง ช่องเจ้าว่าชื่อจะได
บ่าวน้อยคนอินดี้
แม่นพี่น้องไปติดตามชมในช่องบ่าวน้อยได้
สบายดีเด้อพี่น้อง จบเอาร้าน <laughs> น้องมามือนี้
แม่น เอาน้องอ้นน้องอ้นไข่ซ้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อือหือ
ไข่แห้งบ่ล่ะ
แพงวะล่ะ
เมื่อย่านมื้อแดงย่านได้กินยาได้พี่น้องไข่แห้งอดีพุ
ไข่ขึ้นบ่
อืม
อีปานกับไข่อดก็สิมาไข่นี่ฮะ
ปานกะไข่น้องอ้นก็สิมาไข่บัดนี้พี่น้องคิงฮ้อนฮ้อน
ไข่วัดดาไม่ยอมช้า
อืม
อืม
มื้อแดงเนาะให้แม่เอายามาเนาะมื้ออื่นเอ้อมื้ออื่นให้แม่เอายามาพี่น้องแม่ไปขายของมื้อนี้
เหาะ
มื้อแดงแม่สิกลับมา แล้วก็มื้ออื่นแม่ก็สิเข้ามามาแต่เช้าหั้นแหละโทรบอกพี่น้องเอ้ยว่าให้เอายามาให้น้องอ้นกิน แซ่บบ่ล่ะกินน้ำกินหมกหมู เอ้า บ่ต้องซับให้น้องหลายเลยเอ้าเอ้า
อืม กินกิน
อ๋อโทรศัพท์เปิดตัวนี้ใช่วะ
จะยับเองพี่น้อง บ่ต้องซับให้น้องหลายก็ได้ ถ้าให้น้องอันนี้ กราบสวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อพ่อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอั๋นอินดี้พี่น้องอันหลังจากที่อยู่เที่ยงเมื่อกี้นี่พี่น้องอัปเดตอาการน้องอ้นไข้เนาะกะสิมาดำนาก่อนแหน่จักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวสิมาเบิ่งเนาะพามาเบิ่งตอนนี้คนดำนาก็หลายเติบพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยเนาะสองสี่คนหาหกคนตอนนี้ไถนาอยู่เนาะ
ดินมันก็ลุ่มอยู่เลยเนาะ
เออ
ผักอีดีได้ดินอันนี้เป็นดินทรายน้ำหนึ่งเนาะ
ดินทรายปนดินตม
เออ
มันก็ลมน้ำแบบลมน้ำอันนี้น้ำ
ขั้นขาดขาดแล้วแล้วก็ดำเด้อมันดมเนาะ
เออ
ปลาไปเพิ่งมันดินมันแหน่เนาะ
มันก็แน่น
ขาดง่ายใช้ง่ายอยู่แล้วเนี่ย ฮะก็จะพูดเนี่ยหาอยู่กระโดด
เฮายับย้ายมาดำอยู่ลุ่มเนาะพี่น้องแต่ก่อนเฮาดำอยู่เทิงพู้นมันไร่เทิงมันบ่อยากค่อยมีน้ำเนาะก็เลยยับย้ายมาแถวลุ่มเนาะมันมีน้ำไร่แถวลุ่มนี่บัดนี้ก็สิมาไร่นี้ต่อเลยพี่น้องแบบป้าที่ว่างให้เด้อเนาะน้อยๆบ่นะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ ไปละ
<laughs>
หมอนี่เห็นลงมาแต่ยามถ่ายคลิปเลย
อ๋อข้าเอาน้องหั่นเด้เดี๋ยวน้องนิวเอาก็ยังว่าจักสิกุมหรือบ่ฟ้าวมาฟ้าวเมื่อไอ้สิเมื่อมุกมันท่า
ให้มุกมันมุกมันมาเสิร์ฟอีกว่าเนี่ย
เออสิมุกมันมาให้มื้อแลง
มื้อนี้คือเมนูหลายแต่ท้องสิแตกแล้วนี่
มื้อแลงจั่งมุก
ได้กับเติมแค่นั้น
เสิร์ฟแต่นี่
<laughs> มื้อแลง
พี่จะแนวเสิร์ฟ
ปีใหม่ก็ต้มไก่น้อยๆกับบักแตงโมงั้นกับสิมุกมันบ่บี้บ่จี้บ่กระโพดบ่บ่บี้
ไม่ได้
<laughs> บ่มีสบายดีจะสบายดีบ่
สวัสดีเด้อ
โอ้หน้าหน้าพอดีจงไว้ให้น้อยๆบ่นี้
โรคมันเลยค่ะ
แข็งไร
อ่อนจากว่ามันดก
กินอะไรขัดของแห้งเสียลำบากเว้ย
แม่นให้ได้กินดีมันก็เฮ็ดเวียกลำบาก
กินได้แต่ลำบากตัวเอง
ฮะ
กินได้ก็ลำบากตัวเอง
เอออะไรเกิดจ่อยก็กินมันก็ได้เนี่ย
อิ่มหลายก็ทุกข์ตัวเอง
ถ้าซ้ำกินน้ำขัดท้องฮะนะกินหมกโม่อะไรพี่น้องเลย ดีแต่หน้าสาวปีใหม่บ่มีหอยเสือดิ
มันบ่มีแต่ใดเนาะนาแถวนี้มันแบบว่า
อืมจักเป็นจังไดเนาะแต่ว่ามันบ่มีน้ำเนาะ
มันห่างไกลชุมชนแต่มันก็บ่มีน้ำขัง
หน้าโน่นเนาะจ้อย
บ่เกี่ยวเนาะว่ามันห่างไกลชุมชนเนาะบ่เกี่ยว
น้ำอยู่น้ำน้ำ
น้ำมันบ่อยู่น้ำมันก็บ่มีหอย
มันบ่มีฝุ่นเลยนะคันหน้าไกลบ้านมันมันมีหอยเนาะ
ฝุ่นมันหลายเดะเนาะ
เอาหอยโข่งขอออกด้วยคนจีวะ
เป็นน้ำยาโยบ
หลายยังยกหลาย
ใช้เวลาให้นี่ใช้เวลาประมาณสามสิบนาที
โอ้
แม่นบ่
สี่สิบ
สี่สิบเนาะ
เพราะว่ามันสิแล้วไว้แต่ว่ามันเฮิงเลย ตามหน้าอาหารเป็นชั่วโมงผูกวันเถื่อ
โอ้
เห็นบ่ให้ตอนนั้นสี่ชั่วโมงให้เดียว
มันไร่ใหญ่บ่จัก
แกน
โอ้มันแก่น
น้ำลงน้ำแกน
สีแดงๆเนาะจั่งจี้อันนั้นเนาะจั่งหมกนั่น แดงๆแดงๆค่ำๆค่ำๆพู้หมกหอมๆ ไปเนาะพี่น้องตอนนี้ว่าสิอันนั้นพี่น้องว่าสิหมกอันนั้นหมกอันนั้นให้พวกว่าสู่กินเนาะแต่ว่า แต่ว่าอันนั้นเนาะน้องอ้นไข้แรงพี่น้อง
ตีตน
ไข้แรงเติบตีต้นน้องอ้นคิงร้อนร้อน พู้พี่น้องเอ้ย
ไปเมียไป
ฮะ เออปิดหน่อยเด้อพี่ปิดอันนั้นหน่อยเด้อถอด
เออ
ไป
ไปเมียไป
เมื่อกาย เมื่อเนาะพี่น้อง เอ้ย ไปน้องนิว
ไปเนี่ยเมื่อกับน้อง
เมื่อ
ไปก่อน
เกือบลืมกระแจซาเด้ง เห็นบ่ได้ ไปเนาะพี่น้องเมื่อ ฝนสิตกห่ำบ่เด้ ไป ไปยัง
ไปยัง
อุ้ย ฟ้าก็ฮ้องพี่น้อง ฝนสิตกห่ำบ่เด้น้องอ้นนี่
ต้นไข่แห้ง
ไปเมื่อกับน้องนิวเนาะพี่น้องบ่มีคนเมื่อนำ เพราะว่าถ้าสิเมื่อกับน้องอ้นสองคนก็ย้านบ่มีไผจับหั้นนะพี่น้องน้องอันก็เอ้ย
อยู่ข้างหลัง
น้องอันก็คือสิเอาน้องอ้นบ่ได้เนาะสิให้ น้องอ้นนั่งหลังพี่น้องแล้วก็ ให้น้องนิวจับเนาะ ไป
จับตางหมู
น้องอ้นก็โตจมแท้อุ้มเบื้องซ้ายพี่น้องเอ้ย
โจจับ
ปวดเบิดแขนอุ้มบ่ได้ดอกแน่เขาบ่ย้าย มาเบื้องขวา เปลี่ยนเบื้องก็ อ่า อึบ ไป เมื่อ พี่น้องเมื่อหาแม่เนาะแม่น้องอันสิมาเนาะเพราะว่าน้องอ้นไข่มา เดี๋ยว ฟ้าฝ่าก็ห้องพี่น้อง ฝนสิตกห้ามได้แนวนี้ไปไปยัง
อ๋อ
ไปยัง เมื่อกันเด้อว่าได้กินดอกอันนั้นหาบ๊ายบาย บ๊ายบายเนี่ย บ๊ายบาย ว่าได้กินดอกอันนั้น หนึ่งมัดว้า ไปสิหนึ่งใบแดงๆไป บ๊ายบาย
เอาเล็กตัดเด็บมาในเด้อบัดออกมาฮะ
โอเคเดี๋ยวก็ออกมาไม่แดง
เล็กตัดเด็บ
เออ
เด็บเด็บ
หน้าแข็งได้เนาะ
อ่านแป๊บซี่เด้อ
เออ
สองขวด
โอ้
น้ำแข็ง
ไปพี่น้อง
ได้คลิปมาอีกเด้อซื้อของกัน
ไปเมื่อเมื่อ ฟ้า ฝนจิตกห้ามเฮา อึบ ฝนจะตกห้ำนะพี่น้อง เพราะว่า ฟ้ามืดแต่พี่น้องอู้ ยานพาดของอ้นดมอยู่ คือมันหนักแต่น้องอ้นก็ดีคือว่าโตจมแท้ อู้มือเดียว เมื่อกระน้องนิวสองคนพี่น้อง เบิ่งฟ้าที่พี่น้อง มืดได้ มืดครึ้มพี่น้องเอ้ย โอ้เขาจะทางทางใหม่พี่น้อง ไพ่ได้ทาง ปิดทางเก่าเลยไป ยังเขาทางเบื้องใน เขาเจ้าที่ทางเขาป่าพี่พี่น้อง จะบูเลยเนาะ อู้อาจักพูดได้พี่น้อง จักหรือฝ่าฝ่า เพิ่นฟัน โห ไป หมุนมากพี่น้อง โอ้ยอย่ามันยะ กับน้องอ้นนี่ อย่ามันยะกับน้องอ้นนี่ ป้าโลดป้าโลด เพิ่นบ่ได้เที่ยวทางนี่เพิ่นขึ้นเทิง เจ้าไผ่ทางพี่น้อง ป้าสิทานฝนอยู่บ่ดิ เออฝาก็ห้องบัดนี้ รถไทยก็มาบัดนี้สิดีกี่ไรย่างไปโดดนิ้ว
เฮ็ดจังได๋
ยืนอยู่นี่แหละ ดีเขาจะอยู่นี่แหละ ฮ่า มากับน้องนิวสองคนเถอะ
ลามาสมองโอนน้ำ
ไปน้องนิวย่างรถ เขาจะทางทางใหม่ได้หาเขาเบื้องเทิงเจ้าว่าทาง ว้า
มาน้ำไข่เนาะ
บ่ได้มาอู้ฝนตกเดี๋ยวน้องนิวไปแล้วด้วยไว้ ป้าพี่น้องเอ้ย มึงยานี่เว้ากับเขาเจ้าเนาะ เพิ่นทางทางอู้แลน พี่น้องฝนตก สิไปแม่อยู่ไสเด้ ป้า โอ้จะไม่หนักจะช้ำบ่แม่นอุ้มคน ซ้ำอุ้มขี้หิน เอาน้องนิว ถือเกิบให้อ้ายแหน่ มันโดมบ่นี่ ถือเกิบ อึ๊บ โอ้ อันนี้เบิ่งกล้องนะ เอาพี่เนี่ยมาทางหน้าพี่ เนี่ยมาทางหน้าพี่มา เบิ่งกล้อง ฝนตกเลยพี่น้องเบิ่งฮะ เฮาสิไปดิเฮาสิไปอยู่ไสนิว ฝนตกอะดีพี่น้องเบิ่งนะ เนี่ยบ่เห็นพูดเลยเนาะ น่าจะ น่าจะไปอยู่บ่อนใดบ่อนหนึ่งในเฮานี่ ไปแวะอยู่หน้าอันนั้นนุพาน อึบ เมื่อยพี่น้อง ไปพี่ไว้ สมศักดิ์ เจ็บแขน
ชอดแล้ว
น้องอ้วน น้องอ้วนกับไข่โตฮอดพี่น้องเอ้ย ขออภัยเด้อพี่น้องกล้องมันเถอะ ถ้าแบบว่ามันสั่นเนาะ หรือว่ามันบ่ได้มุมมันมืดนะ โอ้น้ำอันนี้ก็ขึ้นได้ น้ำห้วยก็เริ่มขึ้นเลย
ได้เนาะ
เออ ถ้าฝนตกอีกนี่ ไป ย่างนี่เพียงแอวได้พี่น้อง แป๊บเดียวหรอก เพราะว่าน้ำมันบ่มีทางไหลเนาะ ถ้าเวลาฝนตกน้ำมันก็จะขัง ห้วยมันก็ไหลสะ เพราะว่ามันค่าอำเภอค่า โอ้ หนักน้องอ้นเด้ มาน้องนิว อึบ หอดซาเล้งเลย โอ้รถซาเล้งกับบ่เปียก พี่น้องนั่งนี่กันเด้อล่ะ จะหน่อย จะอายพาเมื่อ ไข่พี่น้อง ซุปแดงเห็นบ่ อ่ะสบายดีนะ ดีนะอ่ะอาจับ โอ้ยบ่ปากพี่น้อง ตอนนี้ฮอดโป่งเนาะพี่น้องกำลังสิกลับเมื่อเนาะ พาน้องโอนกลับเมื่อหาแม่พุ่นแหละ หยุดก่อนน้องนิวมา เสียบกุญแจรถก่อน ถุง
จ้ะ
ตัวนี้เด้พี่น้อง
สองกับสองคือกันเนาะ
อือ
แต่ว่ามันสีคือกันมันนุ่มนวลคือ
อ้าวจับน้อง อาสิขึ้นนะ มีถุงสัมภาระพี่น้อง น้องอ้น อ๋อพี่น้องเอ้ย ฝนตก น้องอ้น เป็นจั่งใด บ่น้องอ้น น้องอ้นกับน้องนิว กดเด็กก็ เออนะกี่ลงซะ มันหนัก โอ้ทางก็ยากเพราะทางเนาะพี่น้อง แป๊บหนึ่งเนาะ แป๊บหนึ่งน้องนิว พี่น้องตอนนี้ ฝนตกเนาะพวกเรากางน้องอ้นไว้พี่น้องน้องอ้นอยู่ไหน ฝนมันตกน้องอ้นไข้เนาะย้านแบบว่า ฝนตกแรงพี่น้อง ย้านน้องอ้นถืกฝนได้สิไข้ตื้มเนาะพี่น้อง อู้ถุงสิเปียกอัดถุงก่อน ย้านน้องอ้นไข้ตื้มเนาะพี่น้อง
ไปกุ้ม
ไสน้องอ้นอยู่ไส
ตามะ นี่นะ กระโบบ้าเลย
แน่แน่โผล่ออกมาเลย กี้ก็มาพี่น้องกี้ก็อยากเมื่อนะมานั่งมายืนอยู่รถเฉยโอ้ยเกี้ย อีสันคนใช่ติ แล้วก็ แต่อีตนหัวน้องนิวก็เปียกหัวน้องอ้นก็เปียก
โอ้เด็กกูสบาย
เป็นจั่งใด โอ้ย อ้าวเช็ดอ้ายเช็ดอ้าย มาเช็ดอ้ายเช็ดอ้าย เช็ดอ้ายหัวฮะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันจะสนุกแหละ
ฝน หายตกซะเถอะเราอยากกลับบ้านแล้ว ฝนเช้าตกแล้วบ่ น้องอ้น อีสัง กอดแอวอ้ายดีๆเด้อนี่เสียน้องอ้นกอดพี่น้องกอด กอดว่าท่านเป็น ฝ่าเมื่ออาบน้ำได้พี่น้องคิงฮ้อนเบิ่งเบิ่งคิงก่อน คิงยังฮ้อนอยู่พี่น้อง อยู่กับอ้ายหั้นแหล้ว เป็นอิหยังเด้พี่น้อง เสื้อก็เปียก เป็นอิหยัง
อยากกับอยากอยากน้อยหนึ่งเสียค่ะ
เสื้อแขนยาวมีว่าสิให้ตุ้มก็ บ่เอาพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด หัวเปียกเบิดเดะ ตุ้มได้น้อยหนึ่งครับบ่ตุ้มตอนฝนตกแฮ่งเปียกเบิด เปียกเบิดโต เนี่ย โดย <laughs>
มีแม่
ยิ้มแน่ยิ้มแน่ ตบมือแน่แปะแปะ โอ้บ๊ายบายแน่บ๊ายบาย เอฟ ซี แน่บ๊ายบายดีแน่ดี เอฟ ซี แน่ ดีแน่ เอ้ โอ้ยน้องอ้น เดี๋ยวอ้ายพาเมื่อถ้าฝนเช้าก่อน ฝนยังตกอยู่ แต่อีตนพี่น้องเอ้ยฝนตกห้าม มาแวะอยู่นี่ก็ ใบไม้ป้อนใส่ปูปู เออ อืม อืม โอ้ยหยัง
คือว่าอะไร
อืม
กลัวกลัวมาบอก
<laughs> ฝนตกฝนตกมาหลบหลบอยู่ขี้แห่ มา
ปะปะ
เอ้ย น้องนิวก็จนหัวเปียกพี่น้องเอ้ยผู้ หัวเปียกเบิดน้องนิวก็ดิ จะเฮ็ดจั่งใด น้องอันก็เปียกคือกันพี่น้องเปียกเบิดทุกคน เปียกมันหยอดเบิดสามนี่แหละ โอ้ย แม่นๆบ่บึ้นๆบ่ บึ้นๆบ่อยากให้อ้ายบึ้นๆบ่ โอ้ยสิบึ้นๆเองพี่น้องเอ้ยเนี่ย
อะไรอะไรเดี๋ยวมันเจอ
จับไว้จับน้องไว้
อ่ะ
บึ้นๆบ่อยากให้อ้ายบึ้นๆบ่ นี่จับทางข้างไว้โอ้
แบบ
น้องสิตกนะน้องไปไปไปอ้ายพาบึ้นๆไป โอ้ยพี่น้องฝนตก ตากฝนอยู่นี่เดี๋ยวเนาะซ้ำได้เมื่อ พี่น้องรถซาเล้งค่าเนาะ ถ้าฝนบ่ตกก็คือสิบ่ค่าดอกพี่น้องเอ้ย น้องอ้นน้องอ้นก็ให้สอพี่น้อง <laughs> ดีแต่น้องนิวหยอกแค่แน่เนาะ แป๊บนึงเดี๋ยวอ้ายเอารถอันนี้ก่อน แป๊บนึง
ต้องกดชื่อไหนมะ
เอ๊ะจะถือเด้อ จะถ่ายน้องเด้อถ่ายน้องกับถ่ายอ้ายเด้อ
อืม เห็นอยู่หรอ
บ่ฮู้ว่าสิเอารถขึ้นได้หรือบ่พี่น้องบ่อนนี้ จนมาเจอฝนตกกับน้องนิวกับหลานพี่น้องเอ้ย บ่ถาก็ดีเลยเนาะ มาแต่เฮิงก็บิดอะ โดย โดย แป๊บนึง สิไปจั่งใดล่ะ มันไปบ่ได้ โดย มันยกบ่ได้ดอกพี่น้อง
มันบ่ขึ้น
มันบ่ขึ้นมันมื่น ผลสุดท้ายก็ต้องเจอเหตุการณ์ไปถ้าจะเดี๋ยวให้เจ้าซุกซอยก็ได้น้อยหนึง ซุกขึ้นนี่ก็คือสิได้
ไอ้บ่ขึ้นจ้ำมาฮะ
แต่อีต้นนะตากฝนมา
อ้ายโยงแจ้งเขาบ่กังให้ไป
จองบ่มีไป
ปึ๊บ อื
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขายฉัน
มันมือมันค่าหยังสาเธอจังบุก
ไปมาบัดสุดท้าย
เอาสุกทางนี้เนาะ
เออสุดด้านนี้ เออ
อ้าว
ขอบใจหลายๆเด้อ
เออ เอ
ก็แม่นบ่ได้
อนั่นล่ะ
ก็แม่นบ่ได้เจ้านี่บ่ได้เมื่ออะสิฆ่าอยู่นี่
ได้ยินแต่เสียงไห้ว่าเป็นหยังจะมาค่ะ
ไปน้องนิว
แม่บ่ได้มานำบ่ซะ
ขอบใจหลายๆบ่ได้มาอะเขาค่าดำหน้าอยู่หน้าก็บ่ได้มีไผมาสิเมื่อสองคนนี่
เออ ว่า
สามคน
นี่
ไป โอ้ยโดยขอบใจหลายๆ ไปน้องนิว
ไป
ขึ้นมา อ่ะขึ้นมานั่ง
ตั้งค่ะ
โดย โอ้ ดีแต่อันนั้นเพิ่นมาเนาะพี่น้องมีคนมาซอย ข้าสบ่ได้เมื่อ ฝนตกพี่น้อง ไป ไปเจอกันอยู่บ้านพุ่นแหละพี่น้องเพราะว่า ขับรถเนาะ มันยากหั้นนะพี่น้อง มาเจอบอนยากอีกแล้วพี่น้องบ่อนนี้บ่อนนี้ก็เลิกพอสมควร โอ้ยไปพี่น้องไปเจอกันอยู่บ้านเนาะบัดนี้สิบ่ คือสิบ่เบิดบ่อนยากเลยบ่อนเดียวนี่แหละเนาะ ไปพี่น้องไปเจอกันอยู่บ้านฮอดเทือนแล้วพี่น้องไปลงมาเปียกเบิดแตะอีตนเนาะมาพี่ละ
เจตนาเขา
ลงมาเจ้าฮะอายสิถือน้อง โอ้ ลงมาเถอะนิ้ว
อยากรู้
โอ้ยบ่อยากลงลงมาละ เปียกเบิดเลย โอ้โดย ไป พี่น้องขับไปหาอาบน้ำเนาะเพราะว่า มาแต่หน้าจนเปียกพี่น้องเอ้ย แต่อีตนน้องอ้น ไปลงลง แม่อาบน้ำให้แน่ดังพวกแน่ เปียกแม่ไข่ได้นี่
แน่
แห้งแข่งผลไข่แต่อยู่หน้าผู้
แข่งคนให้มันนะ
แกะเครื่องให้แน่
นะขอแก้เสือก่อนลูกมาแก้ก่อน
แกะเครื่องก่อนล่ะ
แก้ก่อนพ่อ
ทำอีทหันว่าสิมาแต่เฮิงเด้แต่พาร้านแข่งฝนมาให้แล้ว ท้าเอาโทรศัพท์หูจักแนวนี้ว่าเพิ่นสิเอาโทรศัพท์ไว้มาก่อนก็ดี ถ้าเอาโทรศัพท์จนฝนตกจนร้านได้แข่งฝนมา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แห้งไข่นะฮะ ผู้คิงหอนอยู่แม่เอ้ย นอนเบิดมือให้เห็นอันนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องกาขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เบิร์สุผู้ทุกคนเนาะพี่น้องขอบคุณป้าๆลุงๆที่เขามาติดตามรับชมน้องอันเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย